สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับ Akara Dokmaii หรือว่า Oriental Fine Art อีกแล้วนะคะ ก็สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะพามาเริ่มกันที่แจกันทิวลิปนะคะ ใครที่กำลังมองหาแจกันดอกไม้ประดิษฐ์ที่อยากจะนำไปตกแต่งบ้านให้บ้านของคุณเนี่ยดูภูมิฐานดูหรูหราหรือว่าดูสวยขึ้น แนะนำเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยการที่เราจะเลือกดอกไม้ประดิษฐ์ไปตกแต่งบ้านเนี่ยแจกันดอกไม้ของเราเนี่ยจะต้องดูเป็นธรรมชาตินะลูกค้า จะต้องแบบว่าเออไม่ดูปลอมอ่ะ ไม่งั้นจะทำให้บ้านดูราคาถูกเนาะ เราก็ซื้อบ้านมาแพงเนาะ เราก็อยากจะให้แบบของตกแต่งของเราเนี่ยดูสวยดูดีมีราคา แล้วก็ทำให้บ้านของเราเนี่ยดูแพงขึ้น ดอกไม้ประดิษฐ์ของเรานะคะ เราผลิตเอง ทุกขั้นตอนเลยนะคะ เป็นงานผ้าเคลือบนะคะค่ะที่เหมือนจริงมากๆนะคะ ทั้งจากการดูและการสัมผัสจริงก็คือนุ่มเหมือนธรรมชาติ มีสีให้เลือกตามนี้เลยนะคะ เหมือนจริงมากๆ สัมผัสนิ่มค่ะ แล้วก็ดอกไม้ของเราอยู่ได้นานหลายปีเลยนะคะ ลูกค้าสามารถทำความสะอาดได้นะคะ แจกันจะเป็นทรงนี้นะคะ จัดอยู่ในน้ำเทียมนะคะ หรือว่า soft resin นะ นี่จะให้ feel ที่ทำใครที่ชอบหลายๆสีก็จัดผสมแบบนี้ก็มีนะคะ นี่ เป็นความแบบเก๋ๆนะคะ ดอกไม้อยู่ในแก้ว อ่า แล้วก็มีน้ำ soft resin เหมือนกันนะคะ มีน้ำเทียมเหมือนกัน แล้วก็มีกิมกล้วยไม้สีม่วง สวยงามมากๆ มองสวยทุกมุมเลยนะคะแจกันนี้ อ่า อันนี้เป็นห้องกล้วยไม้ของเรานะคะ ถ้าสนใจสินค้าชิ้นไหนเนี่ย คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะ กล้วยไม้แคทยานะคะ ต้องบอกว่าอันนี้เป็นรุ่นใหม่ของทางเราเลยนะคะ ยังไม่ได้ลงขายออนไลน์เลยนะ แต่ถ้าลูกคุณลูกค้าคนไหนสนใจเนี่ย ก็ ซี เอฟ ในไลฟ์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ราคาพิเศษไปเลยนะ อ่า แคทยาเรา เหมือนจริงมากๆเลยนะคะ ดูความหยักของน้องเขา นะคะ จะมีเป็นทั้งบัวหลวงแล้วก็บัวสายนะคะ คุณบีเลิฟ อ่า ถ้าเป็นสีขาวก็จะประมาณนี้เลย ชอบเป็นรุ่นไหนคะ อยากได้เป็นกระถางใหญ่ แจกันเล็ก แจกันใหญ่ แจ้งได้เลยนะคะ เดี๋ยวอันนี้จะเป็นแจกันจิ๋ว เหมาะสำหรับวางโต๊ะหมู่ขนาดเล็ก หรือว่าเป็นหิ้งพระขนาดเล็กนะคะ อันนี้จะเป็นบัวหลวงปทุมนะคะ รุ่นนี้นะคะ รุ่นนี้เหลือรุ่นสุดท้าย แจกันสุดท้ายนะคะ กระถางสุดท้ายแล้ว นี่ ปกติขายอยู่ สองพันห้าร้อย นะคะ วันนี้ถ้า เอฟ ในไลฟ์เอาไปเลย หนึ่งพันห้าร้อย นี่ เป็นบัวหลวงปทุมสีขาวนะคะ มีสองดอกตูมแล้วก็สี่ดอก บานนะคะ ดอกแย้ม จัดอยู่ในเซรามิก two-tone นะคะ ลูกค้านี่ ปกติ สองพันห้าร้อย ไม่รวมส่งนะคะ ถ้า ซี เอฟ ในไลฟ์วันนี้เอาไปเลย หนึ่งพันห้าร้อย รวมนะคะ กระถางนี้เหลือกระถางสุดท้ายแล้วนะคะ ไม่แพงมากวันนี้นะคะ เรามีกล้วยไม้ที่เริ่มต้นที่ราคา สามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ จะเป็นรุ่นนี้เลย จัดอยู่ในกระถางเซรามิกสีดำนะคะ เป็นทรงชามข้าวญี่ปุ่นนะคะ กับสี่เหลี่ยมญี่ปุ่น นี่รุ่นนี้เริ่มต้นที่ สามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็สีจะเหลือแค่นี้เลยนะ ลูกค้าไม่สามารถเปลี่ยนสีได้นะคะ สีมีแค่นี้เลยนะ สวัสดีคุณผู้ชมนะคะ นี่วันนี้ลดกันเลยนะคะ ราคาพิเศษ นี่จะเป็นแจกันดอกไม้ประดิษฐ์รวมนะคะ เป็นจัดผสมนะคะ ที่ทุกบ้านจะต้องมีนะคะ ทรงนี้จะช่วยให้บ้านดูดี ดูมีภูมิฐานขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็เรามีโทนสีให้เลือกด้วยกันทั้งหมดสี่สีตอนนี้นะคะ ปกติรุ่นนี้นะคะ ขายอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ บาท วันนี้เอาไปเลย สี่พันห้าร้อย เลือกดูก่อนได้นะคะ ถ้าสนใจสินค้าชิ้นไหนคอมเมนต์เข้ามาถามได้เลยนะคะ เอาไปเลย สี่พันห้าร้อย รวมส่งนะคะ จะเป็นแจกันดอกไม้ประดิษฐ์รวมที่จัดรอบด้านนะคะ นี่สวยทั้งสองมุมเลย มีโทนสีให้เลือกสี่สีนะคะ เลยแข็งแรงนะคะ อยากให้มันตรงอ่ะดัดได้ อยากให้มันโค้งก็ดัดได้นะคะ คุณลูกค้า แจกันเนี้ยสวัสดีคุณลูกค้านะคะ มีคำถามอะไร คอมเมนต์เข้ามาถามได้เลยนะคะ เลยนะคุณลูกค้า นี่แจกันนี้นะคะ ถ้ามีคุณลูกค้าสนใจนะคะ วันนี้นะคะขายในไลฟ์นะคะ เก้าร้อย รวมส่งนะคะ ปกติเนี่ยก็น่าจะประมาณ หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสี่ร้อย นะคะ ประมาณนี้แล้วก็ไม่รวมส่งด้วย แต่ถ้า ซี เอฟ ในไลฟ์วันนี้เอาไปเลย เก้าร้อย รวมส่งนะคะ มีสีที่เลือกมากมายนะคะ แจกันนี้ จะมีทั้งแจกันสีทองแล้วก็สีเงินนะคะอ่าอย่างอันนี้นะคะจะเป็นกรอบรูปจิ๋ว มีทั้งหมดด้วยกันสามไซส์นะคะ กรอบรูปนี้มีไซส์เล็กไซส์กลางแล้วก็ไซส์ใหญ่นะคะ ต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้งานแบบนี้นะคะ หายากมากๆแล้วนะคะ เพราะว่าไม่มีใครทำไม่มีใครผลิตแล้วนะ เพราะว่ามันเป็นของชิ้นเล็กเนาะ มันก็ต้องละเอียดมาก ใครชอบงานประดิษฐ์ประมาณนี้ แนะนำให้ซื้อไปเก็บไว้นะคะ ตกแต่งบ้านน่ารักมากเลยนะคะ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ
แจ้งมาได้เลยนะครับ
กุหลาบเรามีด้วยกันทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่สีนะคะ สีชมพู สีเขียว สีแดง หรือว่าเป็นสีไอวอรี่นะคะ เลือกดูก่อนได้
ไอวอรี่งาช้างอ่าเรียกว่างาช้างนะอ่า
อ่า
นะครับใส่ปิ้งนะครับคว่ำมานะฮะดู
ปกติเราขายอยู่ที่ สามพัน ไม่รวมส่งนะคะ คุณลูกค้า แต่ถ้า ซี เอฟ ในไลฟ์วันนี้เอาไปเลย สองพัน คุ้มมากๆเลยนะคะ อันนี้เลือกสีได้
อีกสีหนึ่งนะครับออกชมพูอ่อนนิดนึง
โอเค
มันก็ใกล้ๆกันเนาะอืม มันจะชมพูกว่านิดนึง
จะมีพิงค์กับบิวตี้อ่า
อ่ามันจะใกล้กันนิดนึงนะฮะแล้วตรงดูว่าสังเกตตรงไหนอะตรงนี้สีมันจะออกอ่อนๆกว่าเหมือนดอกไม้จริงนะฮะดอกไม้จริง
ตรงกลาง
ในกลีบกลีบเดียวสีมันจะไม่เท่ากันนะครับ ถ้า
ค่ะ เอาเป็นสีอะไรคะคุณทิติมา
หนึ่งสองหรือสามดีครับคุณทิติมาครับ ก็ผมจะเคาะกระดิ่งให้
คุณทิติมาเตรียมแคปนะคะ
มันอย่างกับขายไอติมเลยนะครับเนี่ย
โอเค
โอเคนะครับหนึ่ง
หนึ่งสอง ราคากระเช้านะคะ
สองสาม
หนึ่งพันห้าสิบ ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวให้คุณทิติมาแคปก่อนนะคะ
แคปมาก่อนคุณที่มาหนึ
หนึ่ง
่งคุณที่มาสองคุณที่มาสาม
สอง แคปค่ะ
แคปครับแคปครับ
ขอบคุณนะคะแคปเสร็จแล้วเดี๋ยว
ขอบคุณครับคุณที่มา
ส่งรูปมาทางแชทได้เลยนะคะ คุณแสงเหนือกระเช้าราคา หนึ่งพันห้าสิบ บาทนะคะ
ให้คุณที่มาแคป
คุณทิติมาเตรียมแคปนะคะ
วางไว้เลยก็ไม่เป็นไรอ่ะวางไว้เลยคุณที่มาหนึ่ง
หนึ่ง สอง
สองคุณที่มาแคปสามนะ
สาม
กระดิ่งไอติมกระดิ่งไอติมผมขอเพิ่มอันนี้หน่อยนะคุณทิติมา จบ
สวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูสัมผัสเขา นี่ทั้งกลีบดอกลิ้นเกสรนะคะ ธรรมชาติมาก คืนตัวนะคะ ไม่เสียทรงเลย กล้วยรุ่นนี้ อ่า ปกติเราขายอยู่ สองพันสี่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะลูกค้า แต่วันนี้ ซี เอฟ ในไลฟ์เอาไปเลย หนึ่งพันแปดร้อย มีรุ่นนี้ขายดีรุ่นฮิตของเราเลยนะคะ best seller เลย เลือกสีได้นะคุณลูกค้า หนึ่งพันแปดร้อย รวมลิ้นได้เลยนะคะ อันนี้สีเดียวกันแต่ว่าลิ้นคนละสีนะคะ คุณกัน ชอบเป็นลิ้นสีไหนคะ สีออกชมพูหรือว่าสีออกส้มคะ หนึ่ง สอง สาม แคปค่ะ โอเค โอเคนะ เหลือสองใจกันสุดท้ายนะคะ ห้าสิบสามเซนนะคะ ความสูงของใจกันนี้นะคะ รวมดอกนะคะ ห้าสิบสามเซนค่ะ คุณบีเลิฟ ถ้าเป็น ถ้าเป็นแก้วพานความสูงจะอยู่ที่ สี่สิบห้า เซนนะคะ คุณบีเลิฟเตรียมแคปนะคะไม่นี้เก็บก่อน ใช่ อันนี้เป็นคู่นะคะ เดี๋ยวคุณบีเลิฟเตรียมแคปนะ ถ้าหนึ่ง สอง สาม แคปค่ะ คุณนฤมลว่ายังไงเอ่ย ชอบไหมคะ นี่เกสรม่วง รุ่นนี้เนี่ยคุ้มมากๆแล้วค่ะ เราก็เหลือแค่นี้แล้วนะอ่ะแพนดูดีกว่าเนาะ จะได้ดูหลายๆสี นี่ สามร้อยห้าสิบบาท แล้วคุณนฤมล confirm แล้วเตรียม cap เลยนะคะ นะ นับหนึ่ง สอง สาม cap ค่ะ สองเซตนี้พอดีเลยนะคะ ที่ที่เป็นสีนี้นะลูกค้า คุณทิติมา confirm ได้นะคะ คุณทิติมาเตรียม cap ค่ะ หนึ่ง สอง สาม cap ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณทิติมาค่ะ ขอบคุณคุณนฤมลนะคะ สัมผัสนี่คือเหมือนธรรมชาติมากๆเลยนะคะ มีแซมใบไม้ แล้วก็เป็นกิ่งอันนี้เล็กๆด้วยนะคะ อืม หนึ่งพันหนึ่งร้อยลูกค้า ปกติ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ บาท ไม่รวมส่งนะลูกค้า คุณบีเลิฟแคปนะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นสีแดงเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวคุณบีเลิฟเตรียมแคปนะคะ ใบละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะคะ เตรียมแคปค่ะ หนึ่ง สอง สาม แคปค่ะ ขอบคุณคุณบีเลิฟนะคะ อ่า โจทย์สุดท้ายเราแนะนำขอแนะนำเป็นรุ่นนี้ กล้วยไม้ของเรานะคะ ก่อนจบก่อนปิดไลฟ์นะคะ ถ้าใครสนใจกล้วยไม้ใจกันเล็กๆนะคะ เอาไปตกแต่งนะคะ ที่อ่างล้างมือ โต๊ะเครื่องแป้ง หรือว่าโต๊ะทำงาน โต๊ะเขียนหนังสือ หรือว่ามุมไหนของบ้านนะคะ สวยน่ารักนะคะ นี่ มีหลายสีนะคะ มีใครสนใจไหมเอ่ย ก่อนที่เราจะปิดไลฟ์นะ รุ่นนี้นะคะ สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ มีด้วยกันทั้งหมดหลายสีนะคะ เหลือแค่นี้เลยนะลูกค้า สองร้อยห้าสิบบาทคุ้มมากๆเลยนะคะ นี่ อ๋อ แล้วเรามีตอนนี้มีสองแบบนะคะ มีสองกิ่งกับหนึ่งกิ่งนะคะ แต่ว่าจำนวนดอกเท่ากันนะลูกค้า สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ รวมส่งแล้วนะราคานี้ มีใครสนใจไหมคะ หรือว่าถ้าผ่านก่อนเราจะได้ปิดไลฟ์เลยนะคะ เดี๋ยวรอคุณบีเลิฟเนาะ คุณบีเลิฟสนใจไหมคะ หรือว่าผ่านก่อนคะ สองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ แจกกันแล้วสองร้อยห้าสิบ เหลือแค่นี้เลยนะคะ หรือคุณบีเลิฟไม่ได้ยิน <laughs> เกิดอะไรขึ้นทำไมถึงไม่ได้ยิน ไม่มีปัญหาแน่เลย อืม คุณบีเลิฟได้ยินไหมคะ แต่ไม่หนูปกติสีเขียว รับข่าวม่วงหนึ่ง โอเค เดี๋ยวคุณบีเลิฟเตรียมแคปนะคะ หนึ่ง สอง สาม แคปค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณบีเลิฟ สองร้อยห้าสิบบาท เดี๋ยวเรามาจบไลฟ์กันเลยดีกว่าได้เวลาพอดี อ่า ขอบคุณคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ หรือว่าคนที่ยังดูอยู่ก็ขอบคุณที่เข้ามาชมนะคะ ถ้าคนที่ไม่ได้ซื้อก็ไม่เป็นไรนะคะ ไว้โอกาสหน้านะคะ วันนี้ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ